เสียงหัวเรือลากจูงดึงเครื่องกระหึ่มท่านผู้ชมมาลำเดียวนี่นะ ดึงมาถึง4เรือโป๊ะ เกือบหมื่นตันหรือหมื่นกว่าเลยเนี่ย4เรือโป๊ะนะคะท่านผู้ชม เรือนำพลวานิชนัมเบอร์78วิ่งสวนมานะคะ สวยงามมากบรรยากาศยามเย็นท่านผู้ชมแม่น้ำป่าสัก มีน้ำขึ้นนะคะ ปลายเดือนของเดือนธันวาคม มีสลังอยู่เรือโป๊ก็ต้องดูแลเชือกปรับระดับเชือกให้ ได้ระดับ แบบที่กัปตันบอกนะ1 เมตร1 เมตร เว้นระยะห่าง1 เมตรที่กัปตันจะบอกแบบนั้น ไม่ทราบนะคะว่าขนอะไรมาเนี่ยดูสองลำเนี่ยสองลำเนี่ยไม่ได้ล็อกสลักนะคะ ไม่ได้ล็อกสลักที่เรือโป๊ะ หรือยังล็อกไม่เสร็จหรือยังไง สินค้าเต็มลำเรือก็ต้องรีบดึงออกนะผู้ชมเพราะว่าจุดที่นครหลวงตำบลบางโพงนะอำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยามันเป็นแหล่งการทำงานของพี่ๆชาวเรือ โรงงานก็โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยติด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 ทั้งโรงงานทั้งโกดัง บางก็เอาเรือเข้าบางก็เอาเรือออก เป็นแบบเหมือนตลาดเลยชุลมุนวุ่นวาย <laughs> ถ้าใครได้ผ่านไปแล้วโอ้โห อะไรกันเนี่ย นะแม่น้ำกว้างๆใหญ่ๆดูแคบไปเลย เรือเยอะมาก ตุ้มไปถ่ายแล้วหลายรอบนั้นถ้ามีโอกาสจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมชมอีกนะคะจุด อำเภอนครหลวง มีทั้งโรงงานมีทั้งโกดังไงมันเลยแบบแออัดมาก ตักสินค้าขึ้น กว่าจะเสร็จแต่ละลำเนาะ เสร็จแล้วก็ต้องลากออกอีก ขยับเรืออีกโอ้หลายขั้นตอนนะคะ กว่าจะได้แต่ละเที่ยว กว่าจะได้เงินเขานั่นแหละ <laughs> ไม่ตุ้มจะวกไปทำไม <laughs> นี่น้ำขึ้นเลยเดี๋ยวตุ้มให้ดูน้ำขึ้นนะคะ นี่ขึ้นแล้วเหรอแม่ตุ้มขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแล้วสุดตะลิ่งพอดี ถ้าช่วงน้ำลงก็ลงมานี่เลย ลงมาตรงนี้เลยนะ นี่ขึ้นสูงสุดแล้วนะคะ แค่นี้แหละ ช่วงน้ำนี้ปลายเดือนธันวา 2567 นะคะ บรรยากาศดีมาก ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ คึกคักคึกคัก ตอนนี้ช่วง high season นักท่องเที่ยว เยอะมากเลยค่ะ high season